หนุ่มกรรชัยสุดจะทน ฟาดเดือด กลางโพสต์ทนายธรรมราช คนกดไลค์เป็นพัน จากกรณีทนายธรรมราชได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ทนายธรรมราช The Lawyer of Legality ระบุถึงรายการโหนกระแสและต้นอ้อเป็นหนึ่งเผยว่า โหนกระแสจะไม่เชิญท่านประธานอ้อคนสวยมาออกรายการเพื่อถามหน่อยหรอครับ ว่าผัวเขาจบปริญญาตรีหรือยัง และจบจากที่ไหน ประชาชนอยากรู้ ล่าสุดอย่างเดือด เมื่อหนุ่มกรรชัยนั้นได้โผล่เม้นกลางโพสต์ดังกล่าวระบุว่า กูเชิญแล้วเขาไม่มา มึงไปเชิญมาให้หน่อย มือไม่พายอย่าเอาหน้าราน้ำสิวะ จะได้ช่วยๆกัน อ๋อลืม แล้วเมื่อไหร่มึงจะออกมาล่ะ เห็นปฏิเสธตลอดเหมือนกันนี่ อยากคุยเรื่องจ่ายภาษี จะได้เป็นความรู้ ซึ่งเม้นดังกล่าวก็ได้มีผู้เข้ามากดไลค์เป็นจำนวน 2.9 พันคนกันเลยทีเดียว เรียกได้ว่ากรรชัยฟาดกลับเดือด สะเทือนทั้งประเทศเลยทีเดียว เรื่องราวจะจบแบบไหนต้องติดตามกันต่อไปแล้วล่ะค่ะ ทางทีมงานของเราขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ